ครับวันนี้เราก็อยู่กับ ISUZU D-MAX ตัว ZP Cab นะครับ เกียร์ธรรมดา ISUZU D-MAX ทำการตลาดด้วยกัน สาม รุ่นนะครับสำหรับตัวสูงแคปจะมี แอล ดี เอ Z และ ZP นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ราคา เก้าแสนสามพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นหลอดไส้แต่ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม สอง ชั้นนะครับ สีเทาตัดกับโครเมียมนะครับ อันนี้เทาอันนี้โครเมียม อีซูขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะ เก้าแสนสามพัน เลยนะครับ รุ่นนี้ ถือว่าเขาต้องมีของดีที่ให้มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กนะครับขอบ สิบแปด นิ้ว ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าเป็น Z ZP และตัว M เขาจะได้ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็น Bridgestone Dueler นะครับ High Terrain นะครับซีรีส์ยางที่เขาให้มาครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ หน้าดิสหลังดำนะครับช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีกนกคู่ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยซ้อนแผ่นนะครับ เพราะว่าไฮไลเดอร์อยู่ตรงนี้กระจกนะครับ สีเดียวตัวรถนะครับ ไฟเลสที่กระจกมองข้าง ตัวนี้ด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแน่นอนครับ มีปุ่ม keyless และมือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นตัวยกสูงทุกรุ่นจะเป็นมือจับแบบโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตัวท็อปจะมีปุ่ม keyless นะครับ ก็คือล็อกรถปลดล็อกรถจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี ปุ่มสตาร์ทมาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้มาในข้างมีมาให้นะครับ เป็นสีเงินนะครับท่านผู้ชมนะ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ พื้นนะครับ ก็จะเป็นไม่ไม่เงาไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นกลางๆนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ด้านหลังแหนบจะมีอยู่สามแผ่นนะครับ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างครับท่านผู้ชม ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ Duosonic สองชั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ISUZU D-MAX เป็นแบบโครเมียมนะครับท่านผู้ชม มือจับก็เป็นแบบโครเมียมพร้อมกล้องหลังนะครับท่านผู้ชม คำว่า ZP แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ดี ดี ไอ นะครับ Diesel Direct Injection นะครับ ก็ ที่เหยียบขึ้นก็จะมีสอง step นะครับหนึ่งสองแล้วก็ข้ามขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะมีสอง step นะครับท่านผู้ชม ก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับ แน่นอนครับ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้มีมากมายนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มีมาให้นะครับท่านผู้ชม เอ บี เอส คือระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ Anti Lock Braking System อี บี ดี ก็คือ Electronic Brake for Distribution นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก บี เอ คือระบบเสริมแรงเบรกนะครับ Brake Assist นะครับ มีมาให้ ตัวนี้มีระบบ อี เอส ซี นะครับ ระบบควบคุมขณะรถอยู่ทางโค้งนะครับ แล้วก็ ที ซี เอส นะครับ ระบบลดกำลังเพื่อช่วยเบรก บี โอ เอส ก็มีมาให้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สองตำแหน่งนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปอย่าง เอ็ม ก็จะให้ หก ใบนะครับ คู่หน้านะข้างน้ำมันถุงลมนะครับ ตัวนี้มี Auto Lock Walk Away นะครับ ก็คือเดินออกห่างจากตัวรถ รถจะล็อกให้อัตโนมัติมีมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ไป ไปดูกันที่ด้านฝั่งผู้โดยสารว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างครับ ไปไปดูเลย อันนี้เขาให้หน้าจอ เก้า นิ้วมานะครับ แอร์ดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวามานะครับท่านผู้ชมนะ ก็วัสดุก็ขอบเกียร์ก็จะเป็นสีดำเป็น piano black นะครับท่านผู้ชมเบาะก็เป็นแบบ Coolmax แล้วนะครับ ก็คือเบาะไม่สะสมความร้อนนะครับท่านผู้ชม รุ่นนี้มี cruise control ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ มี cruise control พร้อมเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้หน้าจอ เก้า นิ้ว พร้อมระบบนำทางนะครับ Navigator นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ นี่คือคร่าวๆนะครับสำหรับ ISUZU D-MAX เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ราคา เก้าแสนสามพัน บาทนะครับ ก็ระบบความปลอดภัยช่วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์ผู้ช่วยเบรก บี โอ เอส อี เอส ซี นะครับ ที ซี เอส มีมาให้นะครับ ก็ระบบช่วยลงเขาก็มีมาให้นะครับ ถือว่าให้มาดีมากๆ แต่น่าเสียดายนะครับ ถุงลมก็ให้แค่สองใบนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ยังแพ้โตโยต้าที่ให้สามใบอยู่นะครับโตโยต้าจะมีคู่หน้านะครับ แล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับนะครับ ก็จะมีสามใบก็อยากให้ ISUZU D-MAX เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือตรงหัวเข่านะครับท่านผู้ชมนะ ราคา เก้าแสนสามพัน ก็ถือว่าไม่ถูกนะครับ รุ่นนี้มีปุ่มสตาร์ทนะครับที่มากกว่ารุ่นอื่นเขานะครับ ก็คือระบบ Auto Lock Walk Away เดินออกห่างตัวรถก็มันจะล็อกรถให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือจะเหนือกว่ารุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ อีซูตันยี่ห้อจังหวัดนครปฐมนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับเรานะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ